สวัสดีค่ะโอ๊ตไปฟังแล้วก็ไปดูวิดีโอมาเยอะแยะเลยนะคะ ใน YouTube เนี่ยแหละ ใน TikTok นี่ไม่ได้ดูฟังมาจากใน YouTube บางช่องนะคะ พูดถึงคนที่อยู่ในต่างประเทศ พูดคุยกันว่าชีวิตลำบากหากินอาหารก็ยากนะคะ ข้าวของก็แพงโอ๊ตมีวิดีโอพูดถึงข้าวของแพงเอาไว้นานแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ฟังไปหาฟังดูนะคะ ถ้าไม่เจอในช่องนี้ก็อยู่ในช่องโอ๊ตค่ะนะคะ ในส่วนของผู้หญิงที่มีสามีเป็นฝรั่งแล้วก็ไปอยู่ในต่างประเทศ ก็มีพูดถึงว่าสามีให้ใช้เงินอย่างประหยัดนะคะโบ๊ทเล่าตัวเองให้ฟังก่อนแล้วกันนะลำบากของโบ๊ทลำบากกายโบ๊ทเฉยๆอะลำบากใจ โบ๊ทคงไม่อยู่ถึงวันนี้นะคะลำบากกายต้องทำงานในบ้านต้องออกไปทำความสะอาดบ้านข้างนอก เหนื่อยไม่มีใครบังคับนะคะมิสเตอร์ไม่ได้บังคับตอนอยู่ไทยเคยทำสิ่งเหล่านี้ไหมไม่ได้ทำนะคะบ้านป้าโอ๊ตไม่ได้มีกิ่งไม้ให้ตัดไม่ได้มีสนามหญ้าให้ไถนะคะไม่ได้มีอะไรต่างๆที่ต้องทำตอนอยู่ที่อเมริกากับมิสเตอร์เลยนะคะบ้านเล็กๆนะคะไม่ได้อยู่ท้องไร่ท้องนาพ่อแม่โบ๊ทไม่มีที่ดินไม่มีที่นานะคะจำได้ว่าตอนเด็กๆอยู่กับแม่อยู่กับตากับยายเคยไปบริเวณที่ยายเนี่ยไปทำงานจำได้ว่ายายไป รับจ้างก่ออิฐนะคะตอนเด็กก็ไม่รู้หรอกว่าคืออะไรรู้ว่าไปกับยายแล้วไปเล่นสนุกดินเหนียวโตมาถึงรู้ว่านั่นคือยายไปทำงานรับจ้างก่ออิฐอิฐมอนแดงๆอ่ะ เราก็ไปเล่นสนุกสนานเป็นลานกว้างๆนะคะไม่ได้รู้สึกว่าลำบากแล้วก็ไม่เคยทำอะไรเหมือนกับหลายๆคนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาต้องทำนะเมื่อมาอยู่ที่อเมริกากับมิสเตอร์นะคะสิ่งต่างๆที่โบ๊ททำโบ๊ทคิดเองว่าก็โบ๊ทอยู่ด้วยกันมิสเตอร์ไปทำงานหาเงินให้โบ๊ทใช้โบ๊ทก็ช่วยดูแลบ้านอะไรที่โบ๊ททำไหวโบ๊ทก็ทำทำแค่ไหวอะไรทำไม่ไหวโบ๊ทก็ไม่ทำโบ๊ทก็บอกมิสเตอร์มิสเตอร์เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องเงินก็หลายๆคนก็พูดถึงกันเยอะมากนะคะปัญหาเรื่องเงินนี่บ้านหลายๆบ้านก็เป็นปัญหาใหญ่สามีบอกให้ใช้อย่างประหยัด ก็ไม่รู้หรอกว่าการประหยัดของแต่ละบ้านเนี่ยเป็นยังไงนะอาจจะประหยัดบางคนบอกว่าราคาหลักร้อยสินค้าซื้อมาชิ้นละร้อยเหรียญหรือราคาหนึ่งของประเทศนั้นๆค่าเงินไม่เท่ากันแพงแล้วเธอต้องซื้อต่ำกว่านี้แต่อีกบ้านหนึ่ง ราคาประหยัดของเขาอาจจะแพงกว่าราคาของอีกบ้านหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็บอกไม่ได้อีกว่าแต่ละบ้านเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าราคาแพงเป็นยังไงนะคะ การใช้จ่ายของผู้หญิงแต่ละคนก็แตกต่างกันนะคะ ความฟุ่มเฟือย ความสุรุ่ยสุร่าย คือใช้เงินซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็น ใครที่มีเงินเยอะอาจจะไม่ได้คิดถึงความจำเป็น คือซื้อสนองความอยากได้ของตัวเอง ใครที่มีเงินเยอะแล้วไม่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายก็มีนะคะ มีเยอะแยะเลย ตัวของโบ๊ทเองเนี่ยโบ๊ทไม่ได้อยากได้อะไรไง วันๆแต่ละวันน่ะไม่ค่อยได้ใช้เงินเท่าไหร่ เงินที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเติมน้ำมันซื้อกับข้าวเท่านั้นเลยนะคะช้อปปิ้งของส่วนตัวตัวเอง นานๆจะซื้อซื้อก็ซื้อเยอะไปเลยนะคะโบ๊ทจะมี limit ของตัวเอง มิสเตอร์ไม่ได้มาบอกหรอกว่าจะเท่าไหร่ยังไง ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาจำได้ว่ามีครั้งเดียวตอนที่โบ๊ทมาอยู่ใหม่ๆ แล้วโบ๊ทอะขุดดินทำสวนหน้าบ้าน แล้วโบ๊ทต้องไปซื้อหินซื้ออิฐซื้อข้าวของมาทำสวน ซื้อในคราวเดียวกันเนี่ยยอดสูงนะคะ หลายร้อยก็จะแตะหลักพันแหละ มิสเตอร์เขาก็จะทำมือนิดนึง เท่านั้นโบ๊ทก็รู้แล้วว่าอ๋อโบ๊ทต้องแบ่งทยอยซื้อนะ ในเรื่องของการซื้อข้าวของตอนมาอยู่ใหม่ๆนะคะโบ๊ทก็ยังไม่รู้ว่าราคาข้าวของเท่าไหนที่เป็นราคาแพงสำหรับมิสเตอร์โบ๊ทก็ถามเขานะ ของราคาเท่าไหร่ที่ you ว่าแพงสำหรับ you อ่ะยี่สิบเหรียญไหมสามสิบเหรียญไหมโบ๊ทก็อยากจะมีข้อมูลเป็นไอเดียไงเขาก็ไม่เข้าใจว่าโบ๊ทอ่ะจะถามทำไมแล้วอะไรแพงอะไรไม่แพง เขาบอกว่าสิ่งของราคามันก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันก็ตามสิ่งของนั้นๆ ตอนมาใหม่ๆนะคะโบ๊ทรู้จักร้านขายสินค้ามือสองนะคะโบ๊ทก็ไปซื้อเสื้อผ้าบ้าง ซื้อโต๊ะ ซื้อของใช้บ้างมือสองนะคะ เพราะโบ๊ทไม่รู้ว่าสินค้าร้านทั่วๆไปเนี่ย ราคาแบบไหนที่ถูกหรือแพงสำหรับมิสเตอร์ไง พอไปซื้อนานๆเข้าเนี่ย มิสเตอร์เขาก็บอกว่า you อะไปซื้อทำไมจากร้านมือสอง เราอะมีกำลังที่จะซื้อมากกว่าพวกเขาที่เขามีกำลังซื้อน้อย you อะ ไปแย่งส่วนแบ่งของเขานะ รู้ไหม โบ๊ทก็เลยไม่ได้ไปร้านมือสองอีกเลยตั้งแต่นั้นมานะคะ อย่างโบ๊ทไปเก็บของที่ผู้คนเขาเอาวางทิ้งหน้าบ้านอ่ะ มีครั้งหนึ่งโบ๊ทชวนมิสเตอร์อ่ะให้ไปช่วยยกนะคะ เพราะเป็นชุดโต๊ะกินข้าวโต๊ะไม้นะคะ มิสเตอร์บอกว่าไปเอาทำไมเรามีเงินซื้อถ้าอยากได้ซื้อเอา โบ๊ทบอกว่าเสียดายของยังดีอยู่เลย you ไปช่วยหน่อยพอ I อ่ะเอา รถไปแล้วอายกคนเดียวไม่ไหวเขาก็บอกได้ครั้งเดียวนะนี่คือสามีโบ๊ทนะถามว่าเขารวยไหมเขาก็ไม่ได้รวยนะในสายตาโบ๊ทอ่ะเขามีกำลังที่จะจับจ่ายเท่าที่เขามีที่โบ๊ทรู้จักเขาแล้วอยู่ด้วยกันมานะซึ่งแรกๆเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้อะไรเยอะส่วนในเรื่องของห่อข้าวไปกินกลางวันนะคะโบ๊ทไปเรียนหนังสือโบ๊ทก็ห่อข้าวไปกินนะ เหตุผลคืออาหารที่มีขายในโรงอาหารน่ะไม่ถูกปากเลยเวลาจะกินอาหารถ้าเราห่อข้าวไปกินอ่ะเราก็ไม่ต้องไปสถานที่ที่อยู่ไกลจากตึกที่เราเรียนไม่ต้องไปเดินร้อนบางวันก็ฤดูหนาวก็ไม่ต้องไปเดินหนาวอย่างเงี้ยค่ะสะดวกมากนะคะสามีโบ๊ทเนี่ยเขาก็เอาอาหารไปกินที่ทำงานนะเขาบอกว่าเวลาพักเขาอ่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเองบางวันนี่งานยุ่งติดพันไม่ได้พักเลยนะก็ไม่ได้ออกไปกินข้างนอกไง เอาอาหารไปกินเนี่ยสะดวกสุดเขาก็มีไมโครเวฟอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ทำงานพอถึงเวลาพักกินก็รีบไมโครเวฟแล้วก็กินที่ตรงที่ทำงานแล้วก็ไปทำที่แลบต่อเขาสามีบอกว่าเขาทำงานในห้องแลบนะนี่ก็เป็นข้อมูลที่โบไปฟังฟังมานะแล้วโบก็มานึกถึงตัวเองแล้วก็มานึกถึงสถานการณ์ของคนที่แตกต่างกันไปแล้วก็อยู่ที่ว่าตอนที่แต่ละคนคุยกับผู้ชายศึกษาเรียนรู้กันเนี่ย เราได้คุยอะไรแบบไหนได้ข้อมูลยังไงบ้างอันนี้ไม่รู้เลยนะตัวโบเองอ่ะโบทคุยนะโบทคุยจนโบทรู้แล้วก็เห็นภาพว่าเมื่อมาอยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วชีวิตโบทจะเป็นยังไงบอกเลยว่าโบทเลือกถูกคนนะมาอยู่กับเขาชีวิตโบทก็คืออย่างที่เห็นสุขสบายสบายตัวสบายใจไม่ได้อดไม่ได้ลำบากคือทุกสิ่งที่ทำทำด้วยความเต็มใจที่จะทำเองนะคะไม่ได้อดอดอยากอยากใดๆอยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปไหนก็ได้ไปนะเขาให้ทุกอย่างเหมือนกับที่เราคุยกันไว้แล้วนะพวกกับมิสเตอร์อ่ะคุยกันตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำความรู้จักกันเลยว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราทำอะไรนะคะเรื่องที่เหมือนกันคือเราชอบไปเที่ยวนะคะเที่ยวธรรมชาติก็ได้เที่ยวในเมืองก็ได้เที่ยวไหนก็ได้ไปได้หมดเลยนะคะมิสเตอร์ก็จะเป็นคนที่หาเงินแล้วก็แจ้งให้โบทราบว่าช่วงนี้ช่วงนี้นะฉันจะพาเธอไปเที่ยวเพราะเขาต้องจัดเวลาการทำงานส่งโบโบเป็นคนอิสระไงโบทำงานก็เป็นงานที่ตัวเองทำเองถ้าต้องไปไหนโบก็บอกลูกค้าที่เขาจ้างให้โบไปทำความสะอาดว่าเออวันนั้นวันนี้ไอมาไม่ได้ก็เท่านั้นเลยก็จบง่ายๆนะคะในสถานที่ไปเที่ยวเนี่ยนะโบเคยพูดกับเขาครั้งหนึ่งนะโบเห็นยอดเงินแล้วโอ้โหแพงจังเลยอะยูมิได้ตอบมาครั้งนั้นนะทำให้โอ๊ตอะเลิกถามเขาเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายเลยนะคะไม่ถามอีกเลยจะพาไปไหนยังไงก็แล้วแต่เขาเลยเพราะเขาเป็นคนจ่ายเงินโบ๊ทบอกเขาว่า แพงจังเลยอ่ะเขาตอบมาว่าแพงก็แพงถ้าเราอยากไปก็ไปเขามีเงินจ่ายได้แล้วเงินที่หามาก็หามาเพื่อใช้ถ้าไม่ใช้ตอนนี้แล้วจะรอใช้ตอนไหน <laughs> หาเงินมาเพื่อใช้ก็ต้องใช้เขาว่าอย่างนั้นนะคะนี่แหละคือมิสเตอร์ของโป๊ตนะคะตอนที่โบ๊ทมาอเมริกาใหม่ๆไปกินอาหารที่ร้านจานแต่ละจานเนี่ยที่ร้านอาหารเขาเสิร์ฟมานะใหญ่มากนะคะมาใหม่ๆโบ๊ทกินไม่หมดโบ๊ทก็เพาะเล็กเหมือนกับสาวๆไทยตัวน้อยๆนะคะพออยู่ไปอยู่ไปอ่ะก็กินหมดมากขึ้นมากขึ้นจากตัวน้อยๆก็เป็นตัวเท่านี้นะคะทุกคนตอนนั้นเนี่ยโป๊เสียดายอาหารมากโป๊ถามมิสเตอร์ว่าห่อกลับบ้านได้ไหมอายุเพราะโป๊ก็ยังไม่รู้ไงว่าคนที่นี่เขาปฏิบัติกันยังไงเมื่ออาหารกินไม่หมดโป๊เสียดายมิสเตอร์ก็พยักหน้าห่อได้ก็ขอปรากฏว่าที่ร้านน่ะเขาก็มีกล่องโฟมกล่องกระดาษพลาสติกอะไรเตรียมไว้แล้วหลายๆคนเขาก็ห่ออาหารที่กินไม่หมดกลับบ้านกันทั้งนั้นเลยนะคะตรงนี้เนี่ยโป๊ไม่รู้นะว่าร้านอาหารที่เป็นอีกระดับหนึ่งราคามันก็จะแพงราคาก็จะแพงขึ้นไปอีกเนี่ยเขามีระบบให้ลูกค้าห่อไหมหรือผู้คนที่มากินเนี่ยเขาจะห่อกลับบ้านไหมเพราะเขามีเงินเยอะในการจับจ่ายอันนั้นไม่รู้นะเพราะไม่เคยไปนะคะร้านอาหารทั่วๆไปกินไม่หมดนี่ห่อกลับตลอดเลยค่ะตอนที่โบอยู่ไทยนะเราไปกินร้านอาหารถ้าโบกินไม่หมดเนี่ยโบก็ห่อกลับนะโบอะอยู่คนเดียวส่วนใหญ่โบก็จะห่ออาหารแล้วก็เอาไปฝากรปภที่อพาร์ตเมนต์ที่โบอยู่เขาก็จะดูแลที่จอดรถให้โบอะไรตลอดเลยอย่างดีเลยหลายครั้งนะโบเอาไปให้เขามีของฝากให้เขาเรื่อยบางบางทีก็ไม่ใช่อาหารที่เรากินไม่หมดจากร้านบางทีโอ๊ตก็ตั้งใจซื้อขนมซื้ออะไรไปฝากเขาตลอดนะคะเขาก็จะล็อกที่จอดรถไว้ให้เลยเพราะว่าเขาว่าอ้าวคุณโอ๊ตมาแล้วคุณโอ๊ตจอดตรงนี้เลยนะ <laughs> มีครั้งเดียวนะคะที่โบทอะเสียดายมากตอนที่จดทะเบียนที่ประเทศไทยแล้วโบไม่ได้จัดงานแต่งงานไงโบก็ไปเหมา ร้านอาหารแถวเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะแล้วโบก็มีเชิญเพื่อนที่บริษัทเพื่อนที่รู้จักจากที่ทำงานเก่าเงี้ยมาไม่ถึงห้าสิบคนนะคะมาจริงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะแล้วก็ให้ร้านอาหารเนี่ยเตรียมถุงสำหรับให้ทุกคนเอาอาหารที่กินไม่หมดกลับบ้านถึงเวลาจริงนะคะมิสเตอร์เขาเดินทางมาจากอเมริกาเลยตอนนั้นน่ะแล้วยังพักผ่อนไม่พอเราก็ขอตัวกลับก่อนก็ปล่อยแขกอยู่ตอนนั้นไม่ได้นึกไงว่าแขกเขาก็คงเกรงใจอ่ะแล้วก็ไม่ได้บอกให้พนักงานของร้านว่าให้ตักอาหารใส่ถุงให้ทุกคนไงแต่บอกทุกคนว่าเอ้ยน้องๆเดี๋ยวเอาอาหารกลับบ้านเลยนะพอวันรุ่งขึ้นนะคะโบก็ไปถามน้องๆที่บริษัทไม่มีใครได้เอาอาหารกลับบ้านเลยเพราะเกรงใจแล้วอาหารก็เหลือเยอะมากโบนะนึกเสียดายมากๆเลยอะเพราะถ้าโบอะกลับคนสุดท้ายได้เนี่ยโบจะเอาอาหารทุกอย่างเก็บกลับบ้านแล้วมันมีแต่อาหารดีๆ <laughs> เสียดายมากนี่เป็นครั้งเดียวเลยที่กินทิ้งกินขว้างหวังว่าอันนี้คือคิดไว้แต่มันผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วมั้ง กินทิ้งกินขว้างไง ก็หวังว่าทางร้านเนี่ยอาจเอาไปให้พนักงานหรือเอาไปขายต่อนี้เราก็ไม่รู้นะ ใครที่ยังไม่ได้เลือกนะคะ แล้วคุณมีภาพชีวิตของคุณน่ะเป็นยังไงหลังจากที่เลือกผู้ชายคนนี้ เพราะคุณมีสามีฝรั่งคุณต้องมีเหตุผลของแต่ละคนเองว่าทำไมคุณถึงอยากมีฝรั่ง แล้วเมื่อคุณไปอยู่กับเขา คุณอยากมีชีวิตแบบไหนอยู่กับเขา คือพวกเข้าใจไงว่าสถานภาพ การเงิน ชีวิต background แต่ละคนน่ะที่อยู่ประเทศไทยอ่ะแตกต่างกันไง เหตุผล ความฝัน ความหวังในชีวิต หลังจากที่มีสามีฝรั่งของแต่ละคนน่ะแตกต่างกัน จะได้หรือไม่ได้ ก็ต้องคุยและทำความรู้จักผู้ชายคนที่คุณจะเลือกเข้ามาว่าเขาคนนั้นน่ะจะให้ชีวิตแบบที่คุณต้องการหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณไม่คุยให้ชัดเจนแน่นอนก่อนที่คุณจะตัดสินใจอ่ะ ก็เกิดปัญหาต่างๆที่เราได้เห็นได้ฟังที่หลายคนเขามานั่งเล่ามายืนเล่านอนเล่า <laughs> ทำให้ดูอยู่ทุกวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บาย สวัสดีค่ะ